แบงก์กาโม่ไปซื้อของ ความจริงคือความจริง หลักฐานทุกอย่างทุกการดูเอทขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆค่ะที่มีคนเอาคลิปไปดูเอทตัดต่อที่เอาไปโพสต์ลงให้ทุกโซเชียลขอบคุณจริงๆค่ะ กราบขอบคุณจริงๆค่ะ อย่างที่ครูบอกเลยค่ะครูปริ้นเงินนะคะออกมาและเนี่ยไปขอเขานะคะที่ธนาคารครูปริ้นเงินนะคะออกมาและเนี่ยไปขอเขานะคะที่ธนาคารนะคะแพ็คอย่างเงี้ยแล้วก็มากอดแล้วก็พกไปทุกที่ค่ะ แบบนี้เลย เอาตั้งแต่ในนี้เลยนะคะตั้งแต่กระเป๋าสตางค์เนี่ยใส่เงินนะ แสน แบงค์ปลอมนะคะ แบงค์ปลอมนะคะ โปรแกรมจิตตัวเองค่ะ อืมใส่โปรแกรมจิตตัวเองแบบนี้เปิดไปแล้วมันเห็นแล้วมันชุ่มฉ่ำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนก่อนที่คุณจะกดแต่วันกดแรงดึงดูดคุณเปิดไปในกระเป๋าทุกช่องทุกหลืบทุกมุมนั่งเหลือยี่สิบบาท พยายามจะหาเหรียญแล้วมันไม่มีดังนั้นตอนที่ครูเริ่มโปรแกรมตัวเองใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินค่ะครูต้องใช้สิ่งที่ครูเคยใช้อยู่เช่นกระเป๋าตังค์ใบเดิมค่ะแต่เพิ่มเติมคือเราใส่แบงค์ที่เรา เป็นแบงค์ปลอมอะเป็นแบงค์ปลอมอะใส่เข้าไป
เขาพูดเองนะว่า
ขอบคุณครับ
แบงค์ปลอม
แบงค์ปลอมไม่ได้พูดว่าแบงค์กาโม่นะ
เขาพูดเองนะว่าเขาปิ้น
เพื่อสั่งจิตเราว่าเฮ้ยฉันปรารถนาแบบนี้
ทวิตเดือดมากตอนนี้เขาบอกว่าแฮชแท็กขายฝันในคุกไปปั่นทวิตช่วยกัน
แต่มันประหลาดตรงที่ทุกครั้งที่เราเห็นแบงก์อะแบงก์ปลอมเราจะรู้สึกว่าแม่งของปลอมอะแต่เมื่อครูล่วงรู้ความลับเกี่ยว
เนี่ยฮะคือคลิปล่าสุดนะครับจะมีการพูดถึงการทำตลาด
ค่ะ อืม
ด้วยการใช้แบงค์ปลอมและมีการขายแบงค์ปลอมกันในกลุ่มด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งมันมีลายหลุดออกมาเนี่ยก็หลายรายเหมือนกันนะฮะ
วันที่เมื่อวานเรามีผู้สงสัยผู้ที่เขาสงสัยคนนึงแล้วก็บอกว่ามีการซื้อขายกันแสนละ
ครับ ฮะ
สองร้อย
ครับ
ออกเหรอ เลิศไหม
เอาใหม่ คือมันต้องนักข่าวหมายถึงพลอยแน่เลยใช่ไหม
อ่ะใช่ ต่อเร็วๆกำลังมันกำลังมันกำลังมัน
เอาใหม่ เดี๋ยวดิ
กระทั่งมีแชทที่หลุดออกมาอย่างเงี้ย
ฮะ มาคุยกับคุณนกก่อนละกันคุณนกเข้ามาทำธุรกิจนี้และสงสัยเรื่องอะไรบ้างฮะเข้าไปแล้วเจออะไร
อืม
คือตอนแรกคือสงสัยในเรื่องคือเราลงทุนไปแปดหมื่นกว่าค่ะ ก็คือเราได้สินค้ามา
ค่ะ
ภายใน ไม่ไม่กี่วันแม่ค่ะแม่ชิมก็เลยบอกว่าเขาจะขึ้นเป็นผู้นำหลักล้าน
อืม
บอกว่าจะเพื่อแล้วเราจะอยากเป็นผู้นำหลักแสนไหม
ค่ะ
ช่วยเขาหน่อยได้ไหมให้เราโอนเงิน ไปให้เขาโอนฝากมีเท่าไหร่ก็ได้เราก็เลย
โอนเข้าไปเพิ่ม
ค่ะเราก็เลยโอนไปหมื่นหนึ่งคือแปดหมื่นเจ็ดนี่คือการซื้อสินค้า แล้วเรา ก็เลยสงสัยว่า แล้วไอ้หมื่นหนึ่ง
ที่เราเพิ่มเข้าไป
อ่ะคือแล้วของเรายังไม่ได้ขายแล้วอันนั้นคืออะไรยังไงค่ะ
อ๋อ ก็คืออ่าแพ็กเกจแปดหมื่นกว่าบาท คือสิ่งที่เราเนี่ยซื้อสินค้ามาเพื่อขายเนี่ยเราไม่สงสัยแต่เราจะรวยเราก็ต้องขายแล้วก็ได้กำไรถูกไหมแต่ว่าในแชทของกลุ่มแม่ทีมบอกกับเราว่า
อ่ะ ค่ะ ถูกค่ะ อ่ะ
จากอีกไม่กี่วันนะไม่เกินสามวันห้าวันอยากเป็นผู้นำหลักแสนเปล่า
อ่ะ ค่ะ
จากแม่ค้าทั่วไปอยากเป็นผู้นำหลักแสนไหมถ้าอยากเป็นผู้นำหลักแสนเติมเงินอีกหมื่นนึงถูกไหม
เท่าไหร่ก็ได้แบบว่าเพื่อจะผลักดันเขาให้เป็นผู้นำหลักล้าน
อ่าแล้วเราก็ขึ้นด้วย
อ่ะเขาจะได้ขึ้น เอ่อไม่ไม่เราเราจะได้เป็นผู้นำหลักแสน
อ่า
เพื่อให้เขาขึ้นเป็นผู้นำหลักล้าน
ผู้นำหลักล้าน
คือลดหลัก
แล้วก็เกิดความอ่าเกิดความสงสัยว่าการที่เขาขึ้นเป็นผู้นำหลักล้านนั้น
อืม
เอ่อมันไม่ได้มาจากการที่เขาขายสินค้าหรอมันมาจากการที่เขาเอ่อเราพวกลูกทีมเอาเงินไปให้หรออันนี้คือข้อสงสัยข้อแรกค่ะ
เติมเงิน อ๋อ
คือเหมือนระดมทุน
อ๋อ
ใช่ไหมฮะและเงินที่เขาให้เราเนี่ยฝากไปเนี่ยเขาบอกเราว่าเป็นเงินอะไร
เออ
คนละครึ่งใช่ไหมครับ
ฝากไปทำอะไรและจะคืน
ฝากไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เราเมื่อไหร่
เอ่อ
ฝากไปซื้อของเหรอ
ทั้งร้อยห้าสิบเลยนะครับ
ไม่ไม่ได้บอกว่าไปก็บอกว่าเออเหมือนว่าให้เรา up จากตอนแรกคือให้เราเป็น วี ไอ พี แล้วเราก็ up เป็น super วี ไอ พี นะคะตอนนั้นนะแล้วก็เหมือนว่าให้เราก็ไม่เข้าใจเราก็โอน